คาเฟ่เกาหลีอีกแล้วทุกคนไม่บนเกาหลีนะคะ ช่วงนี้เกาหลีมาแรงมากและคือเป็นคาเฟ่ที่เพิ่งเปิดแต่คนแชร์เป็นพัน กันมา รูปลอยมาตรงนี้ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง Snook Channel เย้ วันนี้นะคะทุกคนนุกนะคะจะพาทุกคนนะคะ มาคาเฟ่หนึ่งค่ะทุกคนเป็นคาเฟ่เกาหลีอีกแล้วทุกคนไม่บนเกาหลีนะคะ ช่วงนี้เกาหลีมาแรงมากและคือเป็นคาเฟ่ที่เพิ่งเปิดแต่คนแชร์เป็นพันคนเยอะจริงๆทุกคนคนเดินตั้งแต่ต้นปักซอยยังท้ายปักซอย
ทุ่งปักไฟ
เจอกันที่ปักซอย ช่วงนี้พุงไม่ค่อยชักก็ดิเป็นคงจริง นั่นแหละก็ นั่นแหละทุกคนเราก็มาหาที่จอดรถได้แล้วใช่ปะแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปในคาเฟ่แล้ววันนี้เราก็จะไปกินเล่นก็เรานะคะก็จะไปดูว่ามีมุมถ่ายรูปที่เขาแชร์กันนะคือแบบมุมถ่ายรูปดีมากทุกคนมีโยนบาสมีอะไรด้วยนะแบบ มันแหละเป็นอะไรที่แบบชีวิตคนเราต้องทำอ่ะทุกคน ทุกคนคือต่อแถวเข้า
แต่ทำอะไร
ต่อแถวเข้าคาเฟ่ คืองงมากอะไร ต่อแถวเข้าทำไมแน่ใจ ต่อไปแหละคนเขาก็ต่อกัน ทุกคนรู้ว่าคนเดินมาอีกแล้วนะเห็นปะ ดูดิ
น้อยมาก
แล้วแบบดูดิ ตื่นเต้นเนาะ เดี๋ยวเราเข้าคาเฟ่เดี๋ยวทุกคนคาเฟ่อยู่แค่เอื้อม โอ้ยร้อนมากเลยว่ะ
A few minutes later.
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในคาเฟ่แล้วนะคะซึ่งคาเฟ่คนเยอะมาก และหนูก็สั่งนี่นะคะเป็น honey lemon นะคะไป รสชาติอร่อยมากเพราะหนูชอบ แล้วก็ บรรยากาศข้างในคือเหมือนที่ถ่ายเลยคือคนเยอะมากคือสั่งต่อไปแล้วก็สั่งของกินมาอีกแล้วก็น้ำ ราคาก็ประมาณ300 400 430นะคะทุกคนรวมตั๋ว50 บาทค่าเข้าเมื่อกี้เอามาแลกคูปองกินได้100 บาทใช่ค่ะคือถ้ามากี่คนก็คนละ50แล้วก็เอามาแลกเป็นของกินข้างใน ข้างนอกก็จะถ่ายรูปอย่างเงี้ยทุกคนซึ่งที่ถ่ายรูปเยอะนะแต่แบบคนก็เยอะเหมือนกัน แล้วแบบบรรยากาศคือแบบมุมเต็มอะเข้าใจคำว่ามุมเต็มปะมาเอาของนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันว่ารสชาติอาหารที่นี่เป็นยังไงเพราะว่าน้ำเนี่ยผ่าน แล้วเสียงดูแหบมากทุกคนแต่เดี๋ยวเราจะไปหามุมถ่ายรูป นี่ทุกคน ของที่เราสั่งมา2 อย่าง อร่อยอะข้างในเป็นไส้กรอก อร่อยมาก อร่อยทุกคน โอ้โหดูควัน มีชีสด้วยนะ ความจริงมี โอ้ ชีส มากินตอกผสมชีสลองกันมา ว่ะ อันนี้อร่อยกว่า เรากินพอหอมปากหอมคอทุกคน เราจะไปถ่ายรูปให้ดู ถ่ายมุมให้ดูว่าอยากจะหอมปากหอมคอแต่มันอร่อย เดี๋ยวคุณไปเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปอ่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปพาทุกคนนะตอนนั้นเรากินเสร็จแล้วใช่ปะแล้วเมื่อกี้เราไปห้องน้ำมาแล้วเราก็ไปถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วว่าแบบข้างนอกแล้วแบบบรรยากาศโดยรวมเป็นยังไงอะไรเงี้ยสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือการไปถ่าย photo booth ทุกคน ซึ่งที่นี่มีตู้ถ่ายรูป100 บาทจะถ่ายได้สองได้แบบได้หลายได้ประมาณ3ช็อตมั้งถ้าหนูจำไม่ผิด แล้วก็แบบจะได้2แผ่นก็คือมาถ้ามาเป็นแฟนเป็นคู่กันอ่ะก็จะได้คนละแผ่นนะคะ ก็คือ100 บาทต้องซื้อหน้าที่ขายอ่ะไปถ่ายในตู้เดี๋ยวเราจะไปซื้อกันแล้วก็ไปเจอกันในตู้นะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวข้างนอกเดี๋ยวพาไปถ่าย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาถ่าย photo booth กันนะเมื่อกี้เราถ่ายกับแม่ไปแล้วนะนี่มันจะมีค่า100 บาทนะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายกันคนเดียว กดก็จะให้เลือกก่อนนะโอเค เฮ้ยทุกคนนับแล้วนับแล้วนับแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ <laughs> เราได้รู้แล้วนะเดี๋ยวเราจะมาแต่งสีกันนะ แก้มอ้วนมากเลยอ่ะ นี่นะทุกคนเราเอาเป็นสีนี้ กดนี้ แล้วก็รอรูป รูปเราจะมาตรงนี้ ทุกคนนี่คือรูปเราหลับตาด้วย โอเค นี่ทุกคนก็ข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้เลย โอ้ทุกคนคือเยอะมาก นี่คือมุมฮิตนะ ทุกคนคือตอนนี้มันร้อนมากเลยอะแล้วแบบหัวเหอเปียกหมดแล้วอะดูนี่ โอเคค่ะทุกคนคือนุกนะคะ ลืมปิดช่องค่ะ หลังจากที่เมื่อกี้นะคะ เราถ่ายแล้วก็แบบร้อนมากก็เลยรีบขึ้นรถรีบแบบอะไรอย่างนี้แล้วบวกกับว่า แบบมันฉุกละหุกทุกคนมันแบบกระทันหันก็เลยไม่ทันได้แบบว่าปิดช่องนะคะ ก็นี่เราก็ อยู่บนรถแล้วก็ขอปิดช่องตรงนี้แล้วละกัน ใครที่อยากลองมาเนี่ยมาได้นะคะ เพราะว่าคาเฟ่เนี่ยค่อนข้างมุมถ่ายรูปมันก็มีเยอะอยู่นะ มันรู้สึกว่ามันร้อนเกินมาเนี่ยมาเย็นๆดีกว่า แล้วก็เสียค่าเข้า50 บาท แล้วก็ค่าเข้านั้นนะเอาไปในร้านได้ด้วยให้เขาแบบเป็นแลกเป็นแบบ ส่วนลดของเครื่องดื่มอาหารอะไรอย่างเงี้ย รสชาติอาหารดี รสชาติน้ำดี แล้วก็ มุมถ่ายรูปร้อนไปหน่อย แล้วเขาก็บอกว่าเหมือนห้ามเอาชุดมาเปลี่ยนเหมือนแนวถ่ายแบบอะไรเงี้ยจะไม่ได้หนูเท่าที่หนูอ่านนะ แล้วก็แบบ photo shoot คือดี คือแต่ว่ามันแย่ตรงนิดนึงสรุปดีหรือแย่ คือมันไม่โอเคตรงที่ว่าไม่สามารถแก้ไขรูปได้เลยทุกคน คือถ่ายปุ๊บคือรูปนั้นเลยอะไรอย่างงี้ก็ตามที่เห็นค่ะ ราคาก็100 บาทต่อหนึ่งครั้งที่เข้าไปอ่ะเออนั่นแหละ ก็เป็นอันจบเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ใครชอบนุกฝากกดไลค์และก็กด subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน